ที่หนักสุดคือเราเป็น ต่อมลูกหมากโต บวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนปูดออกมามันมันรู้สึกจะปูดออกมาแล้วแข็งมาก มาจับดูแข็งมากปวดบางที่ปวดจุกขึ้นมาจนถึงท้องน้อยอ่ะ ฉี่บ่อยมากกลางคืนนี้ เจ็ดแปดรอบบางทีปวดแบบทั้งคืนเลยนะจนวันหนึ่งได้มาเจอกับกาแฟดำ Doppio ตัวนี้ จากการแนะนำของเพื่อน แล้วก็ได้ได้สั่งมาเซตหนึ่งมาดื่มกินเป็นประจำ อาการที่เราเคยปวดเมื่อยเพลียตามร่างกายตามข้อต่อเส้นยึดเส้นตึง เริ่มเบาลงไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เพลียรู้สึกว่ามีความกระปรี้กระเป๋าในการทำงานต่อมลูกหมากที่เคยโตเริ่มยุบลงอาการเริ่มยุบลงไม่ปวด ไม่ปวดไม่บวมเริ่มยุบลงยุบลงเรื่อยๆเราก็กินทุกวันกินทุกวันทุกวันวันละซองสองซอง กินเป็นประจำทุกวันเช้ามาก็เข้าห้องน้ำตามปกติ